สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันพุธที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วัวเข้าแล้วครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ ตลาดของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับพี่น้อง เรามาดูคอกแรกกันเลยครับของพี่กาลเกตนะพี่น้องนะ ดูคอกเขาครับทำมาตรฐานเหลือเกินแบ่งซ้ายขวาเลยครับเดินกลาง เอาวัวลูกเลี้ยงก่อนเลยนี่เป็นคู่แม่ลูกครับ สูงประมาณเมตรยี่สิบกว่าๆนะพี่น้อง ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่เกต
ลูกตัวแรก
ลูกตัวที่หนึ่ง ลูกเป็นตัวเมียตัวเมียนะพี่นะนี่
ตัวเมีย
ลองเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนนะครับ
ราคาร้อง
อ่าราคาร้องอยู่ดูหางสั้นๆสักนิดหนึ่งนะพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงมาดูตำหนิกันเอานะหางมันสั้นๆหน่อยนะ
ไม่ได้ห่างขัดแต่ขนห่างมันขัด
มันไม่ขัด หางไม่ขาดแต่ขนหางมันขาด
อยู่ลวดหนามแคบข้อแคบ
อ๋อนี่ละนี่ละ มีที่มาที่ไปครับคู่นี้ครับสี่หมื่นบาทราคาร้องอยู่ครับ แม่สดสมบูรณ์ดีใช้ได้ ลูกก็ดีสะดือดีครับแต่ปลายหางไม่มีขนหน่อยนึง นี่ พี่สนใจก็มาเลือกมาชมพี่กาลเกตนะครับ เป็นสัตว์เป็นส่วนดีเหลือเกินชุดนี้เป็นงัวอะไรพี่เกต
นี่ว่าคุณ
วัวสำหรับเข้าขุนกี่ตัวครับ
ยี่สิบสอง
ทีเดียวเลยยี่สิบสองตัว สูง
แยกได้คัดได้
แยกได้คัดได้
ตัวละสองหมื่นห้าพันห้า
ยกก็ได้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่คือราคาลองยก
เป็นราคาลองยก
ยกถ้าแยก
แยกก็ได้
แยกเท่าไหร่พี่ประมาณ
สองหมื่นห้า
ฮะ
สองหมื่นห้า
อะไรวะ
ขัด
แยกโตก็แพงหน่อยเล็กก็ถูกหน่อยต้องว่างั้นซัว
เออ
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 แต่
ยกสองหมื่นห้าพันห้าพี่โน
เออถ้าแยกสองหมื่นห้า
ถ้าแยกก็สองหมื่นห้าอะไรวะ
ขัดอะขัดตัว
อ๋อ
เออแต่ค่าตัว
สองสองหมื่นห้า
เออเอาตามนี้ละกันตามที่พี่เกดบอกนะ
ขัดตัวตัวโตโต
ตัวโตเอาสองหมื่นห้า
ครับ แต่ยก
ยกเอา สองหมื่นห้าพันห้า
ราคาร้อง
เออราคาลอง เป็นวัวสำหรับเข้าขุนครับ ยกได้คัดได้ตามสบายตามใจท่านอยากได้หูยาวก็เอาไป อยากได้หูสั้นก็เอาไปได้เลย ก็แล้วก็คุยราคากับพี่เกดกันได้เลย ครับเป็นงัวสองหมื่นกลางครับแบบนี้ประเภทสองหมื่นกลางครับ
หักเขี้ยวก็มี
<coughs> ผัดฟันแล้วก็มีที่ยังไม่ผัดก็มี นี่นะครับสนใจก็มาเลือกมาชมกัน
นี่ก็มี
มาถึงวัวตัวเมียอีกหนึ่งคอก
ตัวละสองหมื่นพันห้า
กี่ตัวพี่
ห้าตัว
ตัวโตนี่นะ
อ่า
ขาวๆเนี่ย
ครับ
มีลูกไหมพี่
ทองทุกตัว
ท้องทุกตัว สี่ตัวนี้
สี่ตัวนี้ห้าตัวนู้น
แล้วก็ห้าตัวนู้นตัวเหลืองนู้นนะ
ครับ
ลูกตัวทีเท่าไหร่พี่โดยประมาณ
ลูกตัวที่สองตัวแรกก็มี
อืม
สองหมื่นพันห้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคูณห้าเข้าไปนะราคาร้องอยู่
ท้องทุกตัว
ท้องทุกตัว พี่กระเกตบอกว่าท้องทุกตัว ไม่มั่นใจก็มาเลือกชมที่ตลาดได้เลย
เล่ตัวละหมื่น
ชาเล่มีกี่ตัว
มีสี ตัวละหมื่น
<coughs> นี่เป็นสายพันธุ์ชาโลเล่หนึ่งสองสามสี่ตัวละหนึ่งหมื่นบาท นี่ครับตัวนี้โตเพื่อนก็จะเป็นเล่มั่นอันนี้เชื้อเล่นะครับตัวละหนึ่งหมื่นนะครับสี่ตัว สี่ตัวสี่หมื่นราคาลองเนาะพี่เนาะ
ราคาลอง
ต่อรองกันได้ตัวตัวนี้ล่ำดีจัง ไอ้แม่แดงนี่อยู่ในชุดสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่แดงลูกแรกท้อง
ท้องแล้ว ในท้องเป็นลูกตัวที่หนึ่งแน่นอนไหลออกมาหน่อยไหลไปรวมหน่อย นี่ครับห้าตัวนี่ครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับคูณห้านะครับ พี่น้องสนใจก็มาต่อรองกันได้ นี่สี่ตัวสี่หมื่นราคาร้องอยู่สนใจก็มาต่อรองได้ นี่ เอาอีกไหมเอาอีกไหมชุดนู้นอีกไหม
ชุดนู้นถ่ายแล้ว
อ้าวนี่ไปแล้วอ่ะไปไหนพี่ นี่ไปไหนพี่ ดูชุดนี้ขายแล้วครับให้พี่น้องเป็นตัวอย่างในการตัดสินใจนะครับ ให้ดูราคาซื้อขายกันจริงๆเลยตอนนี้ <coughs> โอ้ยไอ <coughs> โอ้ยไออีกแก นี่ขายไปแล้วนะ ฮะ
ตัวละหมื่นแปด
ไปไหนพี่
ราคาขายตัวละหมื่นแปดทีเนี้ย
เราจะขายตัวละหมื่นแปด หนึ่งสองสาม
เก้า
เก้าตัว นี่ถ้าสนใจเบอร์โทรพี่กระเกตเบอร์อะไรครับ <laughs> เอาเบอร์พี่กระเกตเบอร์นี้นะ ศูนย์แปดสาม เก้าหกหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับกระเกตอยู่ทองครับคนบ้านสวน
ได้กี่ตัวละ
พบกับเจยุ้ยวัวสวยปากน้ำโพนะครับมาลงกันใหม่ๆเลยครับผม
ค่ะ
ครับผม ชุดนี้เลยช
ชุดุนี้
ดนี้ตัวใหญ่สุดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ครับ
จะเป็นทรงพ่องัวโก
มาดูทรงพ่อวัวกันเลยตัวนี้
จ้ะ เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ขายนะชุดพวกเนี้ย
อือฮึ
วันนี้มาเลยเจอกันแล้ว
เจยุ้ยไปซื้องัวที่อีสานมานะครับ
จ้ะ
ไปกับทีมงานของแก้วประพันธ์ฟาร์มเนาะ
จ้ะไปซื้อเล่เล่เล็ก
แก้วประพันธ์ฟาร์มโคขุนสตูลซื้อวัวชาโลเล่ลงไปครับ
ๆจ้ะ
มาตัวนี้
ตัวนี้
ปาดเปรียว
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามนะพี่น้องนะตัวโตหน่อย
จ้ะ ใช่จ้ะตัวนี้ติดลูกกระทบ
เป็นกระทบหูครับ
จ้ะ
เอาไปพัฒนาไปใส่กับพวก แม่ไทยๆเงี้ยอย่างเงี้ยได้เอาตัวนี้ไปใส่ก่อนได้ครับ เป็นกระทบหู
เดี๋ยวหนูวัด เดี๋ยวหนูวัดความสูงฮะ
วัดความสูงกันนะครับ
ความสูง
รอสักครู่ เมตรเท่าไหร่
เกือบ เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเมตร เกือบเมตรสามสิบโก
ครับ เมตรยี่สิบห้าขึ้นไปครับ
ใช่จ้ะ
มาแล้วตัวไหนครับตัวริมนี่เหรอ
แล้วก็มาตัวนี้จ้ะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตัวริมนี่นะ ดูตัวริมนะครับพี่น้อง
ตัวเดิม เดี๋ยวจะให้ ออกก่อน
ตัวนี้หัวโล้นนี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าจ้ะ ตัวนี้สามสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันครับ สวยหน่อย
จ้ะ
เมตรยี่สิบห้าขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้
จ้ะตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ทำเขาหัวโล้น
ครับ
จ้ะ อ๋อ <laughs> เอฟ
<laughs>
ซี เปล่ากดหัวใจด้วยนะ
สามหมื่นห้าพันนะครับ สามหมื่นห้านี่
อ่า
มาตัวตัวไหนต่อ
ต่อไปตัวนี้โกไอ้นี่แหละ
<coughs>
อ่ะตัวนี้ก็ได้ เอ๊ะตัวนี้ตัวนี้เราลงยังตัวนี้ลงแล้วอ่ะนี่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 ไอ้คู่นี้โก
ตัวนี้บอกไว้แล้วมั้งใช่ไหมตัวนี้ไปแล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้เออเท่าไหร่ครับ
ไอ้คู่เขียวนี่
ครับ
สามหมื่นพัน จ้ะ
ตัวละสามหมื่นพันนะครับ
ใช่จ้ะเดี๋ยวนะ
ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้จะเป็นหัวโล้น
กับตัวนี้
จ้ะ
นี่ก็สามหมื่นพันใช่ไหมโอ้โหผมชอบตัวนี้
ใช่จ้ะ ตัวนี้
นี่
สามหมื่นพัน
ครับเมตรยี่สิบห้าขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวเมตรยี่สิบห้าขึ้นแน่นอน
จ้ะ
ตัวนี้สามหมื่นพันอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับเจยุ้ยเนี่ย
ตัวนี้น่าตัวนี้สิบห้าเดือนโก
อือหือ
เพราะหนูแยกออกจากลูกฝูงมา
ครับผมรู้มานะ มีที่มาที่ไปนะ
จ้ะ
สามหมื่นสามหมื่นพัน
สามหมื่นพัน
อ๋อ
แล้วก็มาเนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับไอตัวนี้ก็สามหมื่นพันนะครับ
จ้ะ ใช่จ้ะตัวนี้จะอายุมากกว่าตัวนู้นแต่
ครับ
ตัวนี้จะไม่ได้ทำเขา
อ้าวไม่ได้ทำเขา
จ้ะ
มันเหมือนกันเลย
ใช่หัว
ประมาณนี้แออัดยัดเยียดสักหน่อย
กัดกัด
มาแล้วตัวเข้มนี่ล่ะ
ตัวเข้มนี่สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันครับเข้มเข้มครับอยากได้ไป
จ้ะ
มาเอาเลยครับตัวนี้
ใช่
อ้าวแล้วมีตัวเมีย
มีตัวเมียตัวนึง
อ้าวตัวขอดูตัวเมียหน่อย
นางเอ๋ย มันมัน
วัวนาง
หัวนางมันจะมีคู่หนูยังไม่ได้ไปเอามันเนี่ยตัวขนาดนี้แหละโก
อ่ามีคู่มีตัวเท่ากันเนี่ยนะ
มีคู่ใช่จ้ะอีกตัวนึงอ่ะทับแล้ว
เท่าไหร่ครับ อืม
คู่หนึ่งสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันตัวละสองหมื่นสองพันห้าตัวนี้นะ
จ้ะ ใช่จ้ะหนูตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยหน่อยเดี๋ยวหนูไล่ตัวนี้
ครับแต่คู่มันทับแล้ว
แต่ อ่าแต่อีกตัวนึงสวย
ครับ
สี่หมื่นห้าก็เดี๋ยวเวลาก็ค่อยมาดูตัวกันจ้ะ
ครับมาดูกันได้ สนใจเบอร์โทรนี้เลยนะสนใจศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้าครับ หรือ Facebook นี่ครับเจยุ้ยนะครับยุ้ยใจมันสู้นะครับ
จ้ะ
วัวสวยปากน้ำโพครับ
ต่อไปนี้เป็นเป็นลูกเลี้ยงหนูปิดประตู
อันนี้สำหรับเลี้ยง
ใช่ค่ะ
หูกระทบนิดๆชุดนี้อายุกี่เดือนครับ
มีกระทบ ชุดนี้จะอยู่ที่ แปดเดือนแปดเดือนขึ้นโก
ครับผมกินเก่งนะ
จะมีลูกกระทบอ่ะสองตัว
อืม
น่าจะ อันนี้แหละ
ตัวนี้ไหม
ตัวนี้
นี่
สองตัวแต่ก็ไม่เพลือยมาก สองสามตัวแต่ก็ไม่ยาวจนเกินไป
ครับผม ครับ ราคาเท่าไหร่ครับชุดนี้
ชุดเนี้ยตัวละ
อือหือ
หมื่นหกพันแปดร้อย
อือหือหมื่นหกพันแปดนะพี่น้องนะ
จ้ะ หนูให้ดูลำดับก่อน
มีกี่ตัวครับ
ชุดนี้มีโหลหนึ่งโก
สิบสองตัวเลย
อ่าเดี๋ยวหนูไล่ให้ดูข้างๆไว้มั่ง
เอามาดูข้างๆก่อน
จ้ะ
ห่วงกินนะ ตอนนี้ให้หญ้าให้ฟางกินให้ฟางกินอยู่
อ่าพอดี ให้ลุงจ้อนตาจ้อนเกี่ยวหญ้ามา
ให้หญ้า เฮ้ยกินหญ้าดีครับ
เดี๋ยวจ้ะไปไป
เนี่ยถ้าซื้อ
ดูตัวหน่อย อันนี้จะออกอายุหน่อยนึง
เอออายุดีๆ
สำหรับคนที่ต้องการอายุอายุ หญ้าคำใหญ่
โอ้โห ดูกินหญ้าเถอะพี่น้อง
อืม
เนี่ยโตๆครับ
จ้ะ โหลหนึ่ง
ประมาณนี้นะ สิบสองตัว
สิบสองตัวจ้ะ
หมื่นหกพันแปดร้อย
อ้าวต่อไปเดี๋ยวคอกนู้น
อืม
ไปเข้าไป
ไป คอกนี้เบอร์เล็กน้อย
เบอร์เล็กนิดนึง
อายุกี่เดือนครับ
ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ห้าถึงหกเดือน
ครับ
ตัวเขาปะ
กี่ตัวครับ
ชุดนี้สิบสาม
ราคา
โหลกับวัน ชุดนี้ตัวละหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
เมตรสิบนะ เมตรสิบนะครับ สูงเมตรสิบนะพี่น้องนะ
ชุดนี้หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
มา
อ้าวเดี๋ยวโชว์ตัวก่อนเร็ว
ขอโชว์ตัวสักนิดนึง
โชว์นิดนึงเดี๋ยวค่อยกลับไปกิน
เออฮะนี่
อ้าว
ลูกเลี้ยงครับ ไล่ทุ่งครับ
จ้ะพร้อม
มาเลย ต่อไปก็ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงฉีดวัคซีนนะครับ
จ้ะ
พร้อมเลี้ยงได้เลย ส่วนนี้ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท สูงเมตรสิบนะครับ
จ้ะ
ห้าพันเจ็ดนะ
จ้ะหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสามตัว
สูงเมตรสิบขึ้นไป สิบสามตัวครับ
จ้ะ
อืม
มีขาวตัวหนึ่งโก
อือหือ มีขาว
จ้ะ
ตัวนี้นะครับ สีขาว
ใช่
เออ
ตัวเก่า
เออ ที่เหลือก็เป็นสีแดงครับเออ
ใช่
สนใจก็โทรหาเจ๊ยุ้ยเลยนะครับ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์แปดห้าสี่เก้ายังมีมินิข้างนอก
บนรถอีกอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไอตัวเนี้ยอยู่นานแล้วโก
อ่า
สะดือจุนอะถ้าตัวเดียว
อ๋อสะดือจุน ตัวเดียวเท่าไหร่
มันยังไม่เจอนะคู่หมื่นสองพัน
<coughs> ตัวเดียวนะ ถ้าไม่ไม่ติดว่าตำหนินะ
ใช่เนี่ยเนี่ย
หมื่นสองพันครับ
มันไม่เจอเนื้อคู่สักทีเลยไอตัว
อืมอืมอืม
สะดือจุนเนี่ย
ตัวขาวนี่นะครับ ตัวขาวตัวเดียวหมื่นสองครับ
จ้ะ
ตัวนี้ครับ
จุน
อยากได้กำไรมาเอาไปครับ
จ้ะ ลูกมะกรูด
ไม่เน้น เออ
หมื่นสองพัน
ครับผม มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ทรงพ่องัวหนึ่งตัว
จ้ะ ตัวนี้เขี้ยวสี่แล้วโก
อายุประมาณเท่าไหร่โอ้ พันแท้สี่สี่แล้ว
จ้ะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวเนี้ยยังสามหมื่นเก้าเหมือนเดิม
สามหมื่นเก้าพันนะครับ
จ้ะ ตัวนี้
เออ ลูกไข่สีขาวนะครับ
ที่มัน
ไม่ใช่สีดำนะ
ไข่ขาว
อืม พันแท้กี่ซี่นะ
ฟันแท้สี่
สี่ซี่ครับผม
จ้ะ
สามหมื่นเก้าราคาร้องครับ
ใช่
ของเจ๊ยุ้ยนะครับ
รับได้ถ้าแบบใครไม่ติว่ามันไข่ขาว
เออ
มันก็ไม่ใช่ตำหนิแต่มันเกิดมาไข่ขาว
<laughs> ครับผม
จ้ะ
สามหมื่นเก้าพัน แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ใช่
ตัวนี้ไข่ดำนะครับ
ไอ
ดูลูกไข่ดำ
ไอตัวนั้นไข่ดำ
อืม
ตัวนั้นสามหมื่นเจ็ดโก
สามหมื่นเจ็ดพัน สูงเมตรสามสิบห้านะพี่น้อง ตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
ใช่
สนใจก็โอ้โห ตาเป็นช้างเลยพี่น้อง
ใช่
นี่ทรงพ่อวัวครับตัวนี้ก็ได้ใช้ได้ครับ
กาด ตัวนี้ก็หัวโล้นตัวนี้ไข่ดำ
ครับตัวนี้ไข่ดำนะครับร้องสามหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ไข่ดำหำใหญ่ครบเซต
เออ
อ่ะ
จุงเป็นสะพายครับผมนี่
จ้ะ เอ้ย
สนใจก็โทรหาเจ๊ยุ้ยนะครับ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดินลุยอย่างเดียว <coughs> อายุประมาณกี่เดือนครับตัวนี้
ไอตัวนี้น่าจะ น่าจะ สองปีได้แหละโก
ครับผม
จ้ะ
อืม
ตัวเนี้ยแต่ตัวนู้นแก่แล้ว
ครับ
กระทบหัวโล้นอันนี้
มา หัวเล็ก
เล็กสุดมินิ
ครับ
ชุดนี้ตัวละหมื่นสามพันห้าร้อย
กี่ตัวครับ
แปดตัว
แปดตัวนะครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับยืนเชิดๆแบบนี้
จ้ะ ชุดนี้จะอยู่ประมาณห้าเดือนโก
เออวัวห้าเดือนนะ
ใช่ เดี๋ยวหนูวัดความสูงให้
วัดเลยความสูงครับ
ที่กันไม่ใช่อะไรนะยังไม่ได้แกะไม้ ขัด ลงไปดีๆดีกว่า
<laughs>
เมตรสิบโก
เมตรสิบอ่าประมาณนี้ครับ
ใช่จ้ะหมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้า
มีมีแปดตัว
ยกชุดไปเลย
ยกชุด
ครับผม
แดงทั้งหมด
ครับผมอย่าลืมมาเลือกมาซื้อกันนะครับของเจ๊ยุ้ยนะครับผม
จ้ะเดี๋ยวนั่งรอวันนี้
ครับ
เฮ้ยไปไป
อันนี้ของอาบะเลงโทนทองครับเป็นบาร์มั่น
อันนี้ ครับผมมีหกตัวครับด้านใน
หกตัวครับผม
ตัวละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าราคาร้องอยู่หกตัวนะพัดฟันหรือยังอะ
ราคาร้องอยู่ตัวใหญ่ๆ ฟันสองแล้วเนี่ยครับเนี่ย
ฟันแท้สองซี่ทุกตัวแล้วเนาะ
ครับผมเนี่ย เมื่อก่อนขายสามหมื่นกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ อ่า
เนี่ยเนี่ยมาต่อได้เออ
ครับต่อรองกันได้ครับ
ได้ต่อรองก็ได้
สองหมื่นอะไรนะอานะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
ครับผมสองหมื่นแปดพันห้าสองหมื่นปลายๆครับมาต่อรองกันกับ
เออเออ เออมีหกตัวด้านใน
ของอาบะเลงนะครับสเปคครับชุดนี้สเปค
ครับ สเปคเลยครับหูสั้นครับ
หกตัว นี่มาข้างนอกนี่ครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นชาโรเล่หนึ่งตัว
นี่เป็นตัวชาโลเล่ครับผม
นี่จะเป็นเล่มั่นนะพี่น้องนะ นี่เป็นเล่มั่นนะ
ไอตัวนี้ก็ฟันสองนั่นแหละลูกลูกคอกเขาแน่ๆซื้อมาแน่ตัวเนี้ย
เดี๋ยวรอฟังราคา อ้าวลูกคอกครับฟันแท้สองซี่
แม่มันใหญ่นะไอตัวเนี้ยโอ้
เท่าไรครับ
เพิ่งเกิดได้ ถ้าราคาร้องสามหมื่นสี่ห้าร้อยตัวเนี้ยร้องอยู่
สามหมื่นสี่พันห้าราคาร้องสนใจมาต่อรองได้
อ่าราคาต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า เจ็ดศูนย์หก สามห้าห้าเจ็ด
ครับผม
ครับผม
บาร์มันหกตัว
ครับ
สองหมื่นแปดพันห้า
ครับ
ชาโรเล่หนึ่งตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้าราคาร้องอยู่ครับ
สามหมื่น ครับผม ครับผม
นายมุ้ยคิริมาศครับวันนี้พาพี่น้องคิริมาศมากันหลายคนเลย
ทีมงานฟ้าเหลืองวันนั้นดูทีมงานฟ้าเหลือง
อ่านาทีแล้วทีมงานฟ้าเหลือง
เหลืองไปแล้ว
อ่า มาไม่ได้ มา
เหลืองไปแล้ว
มาวันนี้พาทีมงานมาใหม่อีกแล้วครับชุดนี้กี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
ราคา
ตัวละสองหมื่นเก้า
ราคาร้องนะสองหมื่นเก้าพันราคาร้องอยู่เป็นบาร์มันทั้งสามตัว ไอ้ดำๆนี่เขาเรียกอะไร
กัด กัดดำ
กัดดำนี่ นี่นะครับฟันแท้สองซี่ขึ้นไปแล้วครับ
สองที่สี่ซี่
สองหมื่นเก้าพันครับต่อตัวครับผม ราคาร้องยกอยู่นะครับ ถ้าจะคัดเป็นตัวก็มาแยกมาคุยราคากับเขาได้นะครับ ของนายมุ้ยคิริมาศครับ ไปต่อครับบนรถ ชื่อเต็มๆก็คือคุณธวัชชัยนะครับ แต่หน้าตานี่ไม่เหมาะสมกับชื่อเขาเลย ตอนนี้เป็นชาโลเล่
แถวเล่ครับประมาณหนึ่งตัวแถวเล่หนึ่งตัว
ชาโลเล่นี่เท่าไหร่ครับ
แถวเล่ร้องสองหมื่นแปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าลำตัวยาวๆครับตัวเล็กสักหน่อยฮะ
เคียวหก เคียวหก
ฟันแท้หกซี่ครับ สองหมื่นแปดพันห้านะ
ครับ
ไอ้ดำเนี่ย
ดำนี่ร้องสองหมื่นห้าพันห้า
สองหมื่นห้าพันห้าหูปล่อยๆหูยาวๆ ถ้าสนใจอยากจะได้งัว เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า สามเจ็ดสอง แปดศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผมของเซียนมุ้ยคีริมาศครับ สอง สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ สี่ตัว โอ้ยตัวเล็กคือตัวไหนเดี๋ยว ตัวริมขวาเลยนะ อ่าอ่าสักครู่สักครู่เดี๋ยว ไล่ให้ดูสักครู่ สี่ตัวสองหมื่นเจ็ดพันห้าหนึ่งสองสามสี่ตัวนู้น อ่าตัวที่ปีนเนี่ยสองหมื่นสี่อ่อนกว่าเขาหน่อยใช่ไหมพี่ มันอ่อนกว่าเขาเด็กกว่าเขาสองหมื่นสี่พันครับราคาร้องอยู่ครับ ของพี่อำนาจแล้วก็คู่โตแล้วพี่ อ้าวไปแล้วขอชมตัวอย่างหน่อย อุ้ย เท่าไหร่ครับ ตัวละสามหมื่นสี่พัน คู่นี้ไปอยู่กับบางหนุ่มท่ามะกาใช่ไหม ไปอยู่บางหนุ่มท่ามะกาครับหกหมื่นแปดพัน ขุนเองเชือดเองขายเองครับบางหนุ่ม ชุดนี้คู่นี้ติดเนื้อแล้วเนาะ ฟันแท้กี่ซี่ครับพี่ อ๋อประมาณสี่ซี่ครับ ฟันแท้สองถึงสี่นะครับคู่นี้ หกหมื่นแปดพันบาทไปแล้ว เนื้อดีครับตัวนี้เนื้อดีขุนไม่นานแบบนี้ ไปอยู่กับบางหนุ่ม ท่ามะกาจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ของเจวิกเพิ่งมาใหม่นะครับชุดนี้ หิวน้ำจัดเพิ่งมาลงรถนะพี่น้องนะ มากี่ตัวนะเจ๊
หกตัวค่ะ
มาหกตัวครับมาหกตัว ที่เห็นก็มีคู่เล็กอยู่หนึ่ง หนึ่งคู่ แดงๆนะครับเพิ่งมาใหม่ๆเดี๋ยวรอเจวิกเขาบอกราคากันนะครับ <coughs>
มีคู่ คู่จิ๋ว
ครับเดี๋ยวกินน้ำกินท่าสัก แป๊บหนึ่งกินน้ำก่อน รอแป๊บหนึ่งครับผม
จิ๋วจริงๆ
จิ๋วเล็กจัด
จ้ะคู่จิ๋วนี้
นี่คู่นี้ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ เท่าไหร่ครับ
คู่จิ๋วนี้ หมื่นหมื่นเก้าห้าร้อยสองตัวค่ะ
สองตัวไม่ถึงสองหมื่นครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยราคาร้องอยู่
สองตัวจิ๋วนี่เนี่ย
อ๋อ ครับผม เอาแล้วสี่ตัวนั้น
สี่ตัวนี้
อืมตัวนี้ย่นดีครับ เดี๋ยวดูสี่ตัวนะครับ
ตัวละหมื่นสองห้าร้อยค่ะ
หมื่นสองพันห้าหนึ่งสองสามสี่นี้
จ้ะ
นี่ตัวนี้ตัวเขา
จ้ะ
อายุประมาณกี่เดือนนะครับแบบนี้
หมื่นสองห้าร้อย
อายุกี่เดือน
ตัวนี้ประมาณหกห้าหกเดือนได้ค่ะหกเดือนเนี่ย
ครับแล้วพวกนี้ล่ะครับเล็กๆนี่ล่ะ
ก็ตัวนี้ก็ประมาณห้าเดือน
ครับผมนี่มาใหม่นะครับ
ค่ะ ห้าเดือนสี่เดือนไอตัวเมาส์แดง
สีแดงสดใส สี่เดือนขึ้นไปครับแบบนี้ครับเดี๋ยวไล่ให้ดูแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
สนใจก็ติดต่อเจวิกนะครับตัวนี้อีกหนึ่งตัวสวยล่ำดี
คู่นี้มันสีสีมันแป๊ดเลย
นี่สีแดงเข้มดีครับ ไปเลี้ยงทนุถนอมดีๆสักหน่อยเนาะแบบนี้ต้อง ต้องได้รับการดูแลอย่างดีนะครับแบบนี้ต้องดูแลดีๆ
จ้ะต้องคนเลี้ยงเป็นนะคะ
ต้องเป็นต้องเป็นมวย
จ้ะ หมาอย่างนี้เขาจะบวมนมหน่อยอ่ะ
อ่า
จ้ะใช้เวลาหน่อยเวลาเลี้ยง
ใช้เวลาสักนิดนึงครับแบบนี้เลี้ยงข้ามปีกันนะครับหมื่นสองพันห้า
จ้ะ
สี่ตัว
สี่ตัว
แล้วก็หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสองตัว
จ้ะ
สนใจก็โทรหาเจวิกนะครับเบอร์โทรเจวิกครับ
ศูนย์เก้าเก้าสามเจ็ดแปดเก้าหกศูนย์สามค่ะ
ครับผม ชุดนี้ของนายโป้วัวน้อยซิ่งครับผม
ครับ
เอาแบบไหนก่อนดี
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ตัวดำนี่
ตัวดำนี้เปิดราคาไว้ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ
ไม่มีหมื่นนะเก้าพันห้าร้อยเฉยๆครับดำทั้งตัวเลย
ไม่มีหมื่นครับ แบงกัดครับ
ไม่มีตรงไหนขาวเลยพี่น้องมีฟันละที่ขาวตัวนี้ สีดำครับ
ครับ
<coughs> ดำล้วนเลยครับ เก้าพันห้าร้อย สนใจติดต่อในโป้นะครับ
ครับ
มาแล้วแบบไหนอีก
มาตัวเมียแดงครับ
เอามีตัวเมียแดงด้วยนะพี่น้องนะ ดูหัวลูกเลี้ยงของในโป้ครับมีตัวเมียสีแดง ตัวเมียตัวนี้
ครับ
เออสาวน้อยครับสาวน้อย
หมื่นห้าห้าร้อยครับ ตัวนี้
สาวน้อยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยปัดเปรียวว่องไวสะดือดีนะครับปั๊บเนี่ย
ครับ
ดูให้ทันนะครับมา
แล้วก็มาแม่นี้ครับ
แม่ชาโลเล่ฟันแท้กี่ซี่ประมาณ
ครับ งัวเพิ่งตกท้องแรกครับ
ท้องตัวที่หนึ่งนะครับ
ครับ ท้องตัวที่หนึ่งรับประกันท้อง ท้องแล้วเวลานี้ผมตรวจได้ห้าเดือนกับสิบวันครับ
ครับห้าเดือนสิบวันครับตัวนี้แม่วัวชาโลเล่รับประกันท้องครับเปิดราคาไว้ที่
ครับ ครับ สองหมื่นห้าพันห้าครับ
ครับผมท้องนะครับสองหมื่นห้าพันห้า
ครับ
ลำตัวยาวเหยียดคอตรง
ครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้
ครับกี่ตัว
รุ่นนี้มีห้าตัวครับ
ครับห้าตัวครับอายุวัวประมาณกี่เดือน
งัวอายุประมาณเจ็ดเดือนครับ
<coughs> โอ้ยไอ เจ็ดเดือนนะครับชุดนี้เจ็ดเดือนเปิดราคาไว้ที่
อ่า หมื่นสี่ห้าร้อยครับ
ครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหูยาวๆไปปล่อยแบบนี้นะครับนี่
ครับ ห้าตัวโตๆเลยครับ
ทีเดียวเลยหมดเลย หมื่นสี่พันห้าร้อยราคาร้องอยู่สนใจก็ติดต่อในโป้วัวน้อยซิ่งได้ครับเบอร์โทรครับ
ครับ ครับ ศูนย์เก้าสามศูนย์สามเก้าเก้าสองแปดสองครับ
ครับผม
มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัว
มาอีกหนึ่งตัวพิเศษตัวน้อยสุด
ตัวน้อย ตัวน้อยแดงครับ
สีแดง
ครับ ตัวนี้หมื่นพันห้าร้อยครับ
อ่าหนึ่งหมื่นห้าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาไปคู่กันก็ได้แดงกับดำเนี่ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ครับ
<laughs> นี่ครับราคาถูกใจครับหมื่นพันห้าร้อยอันนี้เก้าพันห้านะครับ
ครับ ที่จริงงวมันมาคู่กันครับ
อ๋อมันเป็นคู่กันนะครับเอาไปคู่กันกันเลยก็ได้ครับผมชุดนี้ไปเดี๋ยวไปต่อกันเองครับ
ครับ
มาอีกหนึ่งข้อครับผมชุดนี้เป็นแดงล้วนมีเหลืองๆอยู่หนึ่งอยู่หนึ่งคู่
สิบสี่ สองตัวครับ
สองตัวกี่ตัวครับชุดนี้
ชุดนี้สิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัวเมตรสิบห้าถึงเมตรยี่สิบนะครับพี่น้อง
ครับ
วัดให้แล้วโทนสีแดง <coughs> สิบสี่ตัวรวมคู่นู้นด้วยไหม
ครับรวมครับ
รวมไหม รวมคู่ขาวๆนี่ด้วยนะครับอายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
ครับ อายุงัวประมาณเจ็ดเดือนครับ
ครับผมเจ็ดเดือนขึ้นไปครับสิบสี่ตัว
ครับ
ชุดนี้ร้องไว้ที่
หมื่นห้าห้าร้อยครับถ้ายกสิบสี่ตัวเรามีของแถมอีกครับ
มีแถมอีกแล้ว
ให้งัวฟรีไปตัวหนึ่งครับ
ให้ไปหนึ่งครับผม
ครับ
ถ้าเอาสิบสี่ได้สิบห้า
ครับ ถ้าเอาสิบสี่ตัวได้สิบห้าตัวครับ
ครับราคาร้องหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยต่อตัวนะครับร้องยกครับ
ครับ
คูณไปเลยครับ ราคาช่วงนี้เหมาะสำหรับเลี้ยงนะครับเหมาะสำหรับเลี้ยงพี่น้องที่มีแปลงหญ้ามีหญ้าดีๆนะครับพร้อมที่จะเลี้ยง
ครับ
เอาแบบนี้ไปครับของในโป้ครับ ซื้อสิบสี่ได้สิบห้าครับราคาร้องหนึ่ง
ครับบริการก็เหมือนเดิมครับ
อ่า
พยาธิบำรุงวัคซีนครับ
ครับผมมีบริการทุกอย่างครับ
ส่งฟรีแปดสิบโลครับ
ส่งฟรีระยะทางแปดสิบกิโลเมตรนะครับ
ครับ
นี่โปรโมชั่นดีๆของโป้วัวน้อยซิ่งครับ สนใจก็ติดต่อเขาได้เลย นี่โทนแดงครับผม อีกหนึ่งชุดครับผมชุดนี้หนังดีจัดไม่เน้นสีนะครับเน้นหนังนะแบบนี้นะ
ครับ
อายุวัวกี่เดือนครับ
อายุงัวก็ประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนครับ
โอ้โห โอ้โหหนังครับหนังไหมครับ ดูภาพยนตร์ดูหนังครับนี่
ดูตัวนี้ครับ
ไม่เน้นสีนะเน้นหนังนะ
หนังทุกตัวครับ
เน้นล่ำล่ำย่นย่นราคาร้องไว้ที่
หมื่นหกห้าร้อยครับ
ครับผมต่อรองกันได้
มีสิบหกตัวครับชุดนี้
สิบหกตัวหมื่นหกพันห้าร้อยนู่นเลยไหม
เออได้กัดไปตัวหนึ่งนะครับ
ไอ้กัดดำนี่ด้วยนะไอ้พวกนู้นด้วยไหม
ครับ ใช่ครับ
<coughs> มาเลือกมาพิจารณากันครับโปรโมชั่นดีๆถ่ายพยาธิวัคซีนนะครับ แทงสะพายก็ได้แทงให้ด้วย
ครับแทงสะพายฟรีครับ
ไปไล่ไปดูข้างหลัง ไล่ไป หนังย่นๆครับพี่น้อง สนใจไหมโอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็น โบ๊ทนะย่นย่น มา มาเลือกมาชมกันครับ
ไอตัวเนี้ยเหมือนเนื้อคู่เหมือนกันเลยนะ
มีคู่
ตัวนี้ก็ตัวเนี้ยปองลองแยะดู เออลองดูคู่เหมือน
มีคู่มีคู่ร้อย
ไอตัวท้ายน่ะไอตัวท้ายเออแยะมา
เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูคู่เหมือนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดูคู่เหมือน
เขาใหญ่เข่ามา ใหญ่เข่าหน้ามา อ้าวคู่นี้นะครับอ่า
มาคู่เหมือนคู่นี้ เท่าไหร่ครับ คู่นี้ถ้าเป็นคู่
คู่นี้ร้องไว้ตัวละหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
หมื่นแปดพันห้านะสีเหมือนเหมือนกันเลยนี่
ครับ สีเหมือนกันเลยโบ๊ทครับ
ดูครับ เป็นโบ๊ทครับผม
ครับ
นี่ถ้าสองตัวนี้นะครับหมื่นแปดพันห้าครับ ตัวนี้ย่นดี ตัวนู้นก็ย่นใช้ได้ โอ้โห
หน้าเหมือนเหมือนกันครับ
โอ้โห สนใจมาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับ ของเนโป้นะครับผม
ครับ
นี่ยืนคู่กันแล้ว อ่าแล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้ตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าครับ
หมื่นสองพันห้าหมื่นต้นนะครับ
ครับ
เป็นวัวบราหมันลูกผสมมีลึงนิดๆหนึ่งสองสาม
ครับ ห้าตัวครับมีเพศเมียอยู่ตัวหนึ่ง
ห้าตัว ตัวเมียไม่เกี่ยวตัวเมียเท่าไหร่
ครับตัวเมียไม่เกี่ยวตัวเมียหมื่นพันห้าครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ดูตัวเมียกันว่าเป็นตัวไหน
ป้องกันตัวเมียให้โกตัวนึง
เดี๋ยวดูตัวเมียแป๊บหนึ่งครับ
นี่ครับตัวลายนี่เลย
ตัวลายนี่นะครับเป็นตัวเมียหมื่นอะไรนะ
ครับ หมื่นพันห้าครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ สนใจก็มาเลือกมาดูครับ เบอร์โทรในโป้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามศูนย์สามเก้าเก้าสองแปดสองครับ
ครับผมทั้งหมดสามคอกนะครับ
ครับ
เลือกกันดูให้จุใจไปเลย
ครับ
คอกพี่ประวิทย์ครับผม
บานอะไรจริง
นี่ตบท้ายด้วยพ่อวัวกันหนึ่งคู่
บาน
ลักษณะพ่อวัวนะครับ เอาตัวไหนก่อนดีพี่วิทย์
ตัวใหญ่ก่อนกันนะครับ
ตัวใหญ่นี่นะตัวนี้ฟันแท้กี่ซี่ครับ
ครับ ยังไม่ยังไม่ถ่ายถ้าฟันเริ่มห่างแล้ว
โอ้โห ยังไม่ถ่ายฟันครับ
ครับยังไม่ถ่ายฟัน
ใกล้แล้วแหละ
ครับใกล้แล้วก้อมแก้มได้แล้วมั้ง
ดูแข้งขา เมตรสามสิบห้านะครับ โอ้โห
อ่ามันจะเดียม
เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งครับ
ครับผมหนวดโชว์หน่อย
โชว์ตัวหน่อย แข้งขาใหญ่ดีเหลือเกิน เรื่องโอ้โห นี่ครับ ลักษณะพ่อวัวตัวนี้เลย ถึงหัวไม่ล้นแต่โอ้โห ทรงมันสวยครับ เท่าไหร่พี่
ลองให้สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันทับได้เนาะ ทับได้ยังเนี่ยพี่ว่า
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ครับได้แล้ว
มา ใครอยากได้ทรงพ่องัวครับ เอาตัวนี้ไปครับ สี่หมื่นสามพันราคาร้องอยู่
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ลองให้สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน เด็กกว่าเนาะ เด็กกว่าตัวเมื่อกี้ไหม
เด็กเด็กกว่า
เด็กกว่าครับ แต่เมตรสามสิบห้าเหมือนกันครับ ความสูง นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้พี่
อันนี้ก็ได้ได้ขวบกว่ากันนะ
ครับร้องไว้เท่าไหร่
ประมาณปีครึ่งอันนี้ลองให้สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน
ทับได้หรือยังแบบนี้
ยังครับยัง
ยังนะ
ตัวนี้ยัง
แม่แต่อันนี้เข้มดีเหลือเกิน มาครับใครสนใจอยากได้ทรงพ่อวัวครับโทรหาพี่ประวิทย์เบอร์โทรครับพี่
ศูนย์แปดหกเก้าสองห้าเก้าเก้าหกเก้า
ครับผม มาแล้วอันนี้
<laughs>
อันนี้เล็กๆอันนี้ราคาเล็กๆเท่าไหร่พี่แบบนี้
ไอ้คู่โตหน่อยร้องว่าตัวละหมื่นสี่
คู่โตนะมันสลับกันอยู่นะตัวซ้ายสุดกับตัวกลางเนี่ยเท่าไหร่นะ
คาสลับกันอยู่ ได้ ร้องไว้ตัวละหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่พันครับ
ครับ
แล้วคู่เล็กนี่ล่ะ
คู่เล็กร้องไว้ตัวละหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นกับห้าร้อยครับมาต่อรองกันได้วันนี้พี่ประวิทย์ก็มีมาสี่ตัว
ครับ ครับ
มาสนใจอยากได้วัวไปเลี้ยงครับมาที่วังประจบเลยครับวันนี้วันพุธนะครับ มากันเลยมากันเลยติดต่อ ได้นะครับเบอร์โทรมีให้ทุกคอกไม่ต้องกลัว มีบริการรถรับจ้างครับมีรถรับจ้างนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ ทุกวันพุธนะครับพี่น้องมากันได้เลยครับวันพุธวันพฤหัสครับ เดี๋ยวชมกันต่อในคลิปต่อไปนะครับอันนี้พักกินน้ำกินข้าวกันก่อนนะครับ